นี่เป็นวันเกิดของพี่ชายนะคะ แล้วก็ตรงกับอะไรนะ วันออกพรรษาด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบนดอยอะไม่มีเซเว่นนะคะ มาเพราะว่าเราไม่มีอะไรใส่แล้วอะ
Happy birthday to you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง ก็เอามาใหม่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง ก้อย NT Channel นะคะ ทุกคน วันนี้เราไม่มีอะไรมาก แต่ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ
น้าสาวเรานะคะ
ไม่ใช่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูก่อนว่าพี่ชายเราไปได้หรือยัง ไปแล้วนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ชายนะคะ แล้วก็ตรงกับอะไรนะ วันออกพรรษาด้วยนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเราไม่ได้ไปวัดนะคะ เพราะว่า โอ๊ย ถ้าเกิดว่าเราไปวัดอะ แมวก็คงจะบินได้เลย เท่าที่จำได้นะคะ ไปวัดนะ ล่าสุดประมาณตอนเข้าพรรษา นี่ก็ออกพรรษาแล้วยังไม่ไปเลยสักครั้งหนึ่ง จับมัน เราไม่มีอะไรพิเศษจะให้นะคะ แต่ว่าเราจะจัดวันเกิดให้พี่ชาย ต้องบอกก่อนว่าบนดอยอะไม่มีเซเว่นนะคะ แล้วก็ไม่มีโรบินสันอะไรประมาณพวกนี้ไม่มีเลย มีแค่ร้านค้าธรรมดา แล้วก็ไม่มีเค้กด้วยนะคะ <laughs> เราก็จะใช้เป็นขนมถุง ถุงละ 5 บาทเลยประมาณนี้ เรียงกันขนมปัง แล้วก็เอาเทียนใส่แค่นั้น เราจะทำให้พี่ชาย พี่ชายบอกว่าไม่ต้องทำให้อะไร ไม่ต้องซื้อขนมให้หรอก ให้พ่อแม่ เลี้ยงพ่อแม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราก็จะทำให้นะคะ เพราะว่านานๆทีพี่ชายจะอยู่บ้าน เพราะว่าปี 2-3 ปีที่ผ่านมาพี่ชายไปทำงานที่กรุงเทพนะคะ เพิ่งกลับมาปีนี้ แล้วก็เราก็จะจัดให้เซอร์ไพรส์ไง <laughs> มาช่วยกันพูดอีก ถ้าเดี๋ยวรอตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะแอบไปซื้อขนม แล้วก็แอบมันจัดให้ แล้วก็พอพี่ชายมาก็แล้วก็ Happy Birthday อะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อ
ไปรอดูนะคะ จับโดนกันไป
ตายุก
จัดจัดจัง
ตอนดูตอนเย็นนะคะ
เนี่ยตายกูเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะอาบตอนนี้เป็นเวลา 7:25 นาทีแล้วนะคะ ก็เย็นแล้วนะคะ พี่ชายเราเพิ่งไปอาบน้ำเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมที่ร้านกัน เดี๋ยวรอเจอกันตอนไปซื้อขนมเสร็จนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะจัดใส่กะละมัง <laughs> เพราะว่าเราไม่มีอะไรใส่แล้วอ่ะใส่ในกะละมังเพราะว่าเราซื้อมาแล้วนะคะอะไรเราซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่แบบนี้แหละไม่ต้องแกะง่ายดีใส่ได้ข้าวหมูเหรอตอนนี้นะคะเราก็จัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเทียนมาปากไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ให้พี่ชายเป่าตอนพี่ชายกลับมาหลังจากจัดสวนเสร็จนะคะไม่ก็รอดึกๆหน่อยก็แล้วกันถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ทันจริงๆนะให้ดูหน้าตานี่เสร็จแล้วกะละมังอ่ะใหญ่เบ้อเร่อเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูกันว่าจะร้องเพลงเพี้ยนหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีใครช่วยร้องเลยอ่ะ ต้องร้องคนเดียว <laughs> เดี๋ยวจะให้หลานชายช่วยร้องด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ร้องไม่ได้กิน <laughs> เดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราจัดให้พี่ชาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
จะได้ปิดคลิป ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ ให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Say, hey, hey, now, baby.